สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมตัดท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลากหลายพันธุ์นะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ ผมตัด ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า การตัดแบบ ล้างกอนะครับ กอนี้ผมตัดแบบล้างกอก็คือตัดทุกลำนะครับ ตัดออกทุกลำเลย นะครับ เนี่ยตัดออกไปทุกลำเลยนะครับ สำหรับกอนี้ คราวนี้ ตัดก็คือตัดชิดดินเลยครับ ตัดเสมอดินเลย เนี่ย ตาหน่อที่เหนือดินไม่มีเลยนะครับ อาจจะมีตรงนี้เดี๋ยวเราแคะออกไง นี่ตัดออกเลย ก็คือ ตอนเนี้ยอยู่ที่ผิวดินเนี่ยไม่มีตาหน่อเหลือละ แต่จะเหลืออันนี้ไว้ก็คืออันนี้มันผุดมาจากใต้ดินลึกนะ อันนี้ก็คือปลายปลายหน่อที่มันขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ ลำที่ตัดก็นี่ครับ นี่ กองไว้ คราวนี้ ข้อดีดียังไงก็คือว่า หน่อที่ผุดมาจากใต้ดินนะมันจะมีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ก็คือออกมาจากเง่านะก็จะคือ จะ ขึ้นมาจากเง่าใต้ดินนะครับ มันจะมีความแข็งแรง แล้วก็ ยึดเกาะกับพื้นดินได้ดีนะระบบรากค่อนข้างดีนะเพราะขึ้นมาจากเง่า กินเง่าเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ เลี้ยงด้วยเง่า นะ จะได้หน่อที่สมบูรณ์แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาจากใต้ดินก็จะมีความแข็งแรงของการยึดเกาะ พื้นดินนะครับ อันนี้คือข้อดี มันจะ เป็นหน่อที่ สมบูรณ์ ซะส่วนใหญ่ที่ขึ้นมานะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกกอหนึ่งที่ไม่ได้ตัดชิดดินก็คือตัด ตัดมาตัดเรื่อยๆนะแต่ไม่ไม่ได้หมดพร้อมกันนะครับ ไม่ได้ตัดหมดพร้อมกัน แล้วก็ตัดชิดบ้างไม่ชิดบ้างนะครับ อย่างเช่นกอใกล้เคียงนี่ครับ นี่ กอนี้ นะครับ ไม่ได้ตัดรอบในรอบเดียว เนี่ย สุพรรณหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ชิดดิน เหลือตอไว้ที่สูงๆเนี่ยเนี่ยมันเนี้ยตาหน่อที่มันอยู่ใกล้ๆผิวดินมันก็จะขึ้นมาจากจากลำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่โตนะครับ อย่างเงี้ยไม่โต เนี่ยอย่างเงี้ยไม่โตมันจะกินน้ำเลี้ยงเปลืองปุ๋ยเปลือง เง่ามันต้องไปเลี้ยงอ่ะไม่โดยไม่จำเป็นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่โตนะครับขึ้นมาอย่างเงี้ยเล็กๆออกจากแขนง เป็นแขนงด้านข้างของ ของลำที่เราตัดไม่ชิดดินนะครับเนี่ยต้องหักออก แต่ถ้าเป็นขึ้นมาแบบนี้นี่ขึ้นในขึ้นมาจากใต้ดินผุดมาจากใต้ดินลึกๆเนี่ยอันนี้แข็งแรง นะครับอันนี้ค่อนข้างแข็งแรง นะครับเพราะฉะนั้น ข้อดีของการตัดชิดดินตัดล่างกอ ตัดให้เสมอดินนะครับก็คือจะเป็นการ เลือก แล้วก็คัด เฉพาะหน่อที่ ค่อนข้างแข็งแรง ที่จะขึ้นมาในเป็นอ้อยรุ่นถัดไปนะครับแต่ถ้าเรา เหลือตัดไม่ชิดตัดกลางลำตัด เหลือตาหน่อเสมอดินเหลือมีบางข้อตาที่ยังไม่หมดอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาแตกกิ่งแขนงเป็นตะไคร้แบบนี้แหละ เนี่ยมันก็จะมาแย่งปุ๋ยแย่งอาหารของของของกอ มันเป็นช่วยให้กอมันล้างยังไม่พุ่ง อย่างเนี้ยก็ไม่ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อันนี้ก็ออกมาจากนี่ เห็นไหม <laughs> นี่ตัดชึบไม่ได้ตัดเอง นี่ อยู่ตรงแขนงของลำนี่เหลือนี่ หักออกแล้วครับนี่เห็นไหมโปโลเลย เนี่ยมันโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัดล้างกอ หน่อที่ยิ่งยิ่งลึกยิ่งแข็งแรงครับที่ผุดมาจากใต้ดินน่ะยิ่งลึกยิ่งแข็งแรง อย่างนี้เราไม่ต้องมาเสียเวลามาแต่งหน่อช่วย อันนี้เสียเวลามากเลย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาจากใต้ดินหน่อสวยหน่อใหญ่ ไปเริ่มเทิมเลยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือข้อ สิ่งที่มันจะเป็นถ้าเราตัด ตัดไม่ได้ตัดล้างกอแล้วก็ ตัดมาเลยเคขะให้มันเหลือตาหน่อ เสมอดินแล้วก็เหนือดินนะมันก็จะขึ้นมา เป็นตะไคร้เป็นอันรกๆแบบนี้แหละก็จะแย่งปุ๋ยแย่งอาหารในกอในเง่า ไอ้อันที่ แทนที่มันจะเอาน้ำเลี้ยงเอาปุ๋ยเอาอะไรไปเลี้ยง ลำที่มันสมบูรณ์มันก็จะเอามาเลี้ยงพวกกระจุกกระจิกแบบนี้แหละ เป็นตาหน้ารำคาญนะครับเพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือถ้าถ้าจะให้ดีก็คือตัดอย่างนี้เลย ล้างให้มันเกลี้ยงไปเลยนะครับ คัดเลือกหน่อสมบูรณ์ขึ้นมาจากใต้ดินเท่านั้นอย่างเงี้ยสมบูรณ์รุ่นถัดไปจะสมบูรณ์สวยมากเลยพุ่งพร้อมกันด้วย ปึ๊บขึ้นมา แต่ก็ ก็เล่าให้ฟังอีกวิธีหนึ่งนะครับการ การตัดล้างกอการตัด ไม่ให้มี หน่อ เรียกหน่อลอยแล้วกันนะเรียกว่าหน่อหน่อที่มันลอย นะถ้าหน่อที่มันลอยเหนือพื้นดินมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หน่อที่แข็งแรงก็คือหน่อที่ผุดมาจาก ใต้ดินยิ่งลึกยิ่งแข็งแรงนะครับ แต่ว่าความ จำเป็นของแต่ละคนความพร้อมอะไรก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการของของใคร ของแต่ละคนละครับ อาจจะตัดไม่พร้อมกันแต่พยายาม มาแต่งกอช่วยหรือ สับให้ลึกอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับอาจจะตัดไม่หมดในพร้อมกันสักครั้งเดียวอาจจะเสียดายหน่อที่มันยังเหลืออยู่ที่มันยังไม่โตมากอะไรอย่างเงี้ย ใครจะตัดไปคั้นหรือตัดไปปลูกต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดในกรณีอะไรก็ตามนะครับอยากจะเหลือไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่สับ ให้มันลึกๆ แต่นี่ผม พอดีลำมันใช้ได้ <laughs> ทุกลำเลยนะลำมันใช้ได้อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ พอดีมีคนสั่งท่อนพันธุ์มาก็เลย ใช้วิธีตัดแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวถ่าย ได้โอกาสถ่ายให้ดูนะครับว่าถ้าตัดแบบนี้มันจะได้หน่อที่คุณภาพดีมาก อาจจะขึ้นไม่ดกไม่ดกแบบว่า รกแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยดูหูดู ดูดีนะมันดกมันรกเหมือนกอตะไคร้แบบ มันน่าจะได้ลำได้ปริมาณเยอะเลยแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้เรื่องนะ <laughs> มันก็จะมีลำงามกับลำลีบนะครับอ่า บางทีมันก็ไปดึงปุ๋ยกันแย่งอาหารกันแชร์ แบ่งอาหารกันไป จะไม่ได้ ไม่ได้น้ำได้เนื้อสักเท่าไหร่นะลำโตก็มีลำไม่โตก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็มา แชร์วิธีการอีก วิธีการหนึ่งในการตัดอ้อยนะครับ ตัดแบบนี้ก็คือ ตัด พูดกันง่ายๆก็คือตัดชิดดินนะถ้าตัดแบบนี้ก็ตัดชิดดินตัดล้างกอ เนี่ยถ้าตัดไม่ล้างกออย่างผมอะผมตัดท่อนพันธุ์บางทีเขาไม่ได้สั่งมาในปริมาณมากอย่างนู้สั่งสิบท่อนอย่างเงี้ยอย่างอ้อยตัวนี้อ้อยปริชาติใช่ไหมกอนี้ ผมก็ตัด มันจะหมดไม่ได้มันก็ต้องเลือกสับลำที่มันสมบูรณ์อะไรเงี้ย ก็มันก็ไม่หมดมันก็ล้างกอไม่ได้นะครับแต่พยายามที่จะมันให้มันชิดที่สุดนะครับ อืม ก็เริ่มโล่งไปเยอะครับนี่แปลงตัดท่อนพันธุ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็มาเบิกมาลุยตรงนี้ครับเขียวลาวกับสายน้ำผึ้ง ยาวเลยนะครับวานนี้ ซืบยาวไป ล็อกนี้เมื่อวาน ทำคนเดียวเกือบตาย สองพันกว่าท่อนนี่ครับยาวไปนี่ ร้อนก็ร้อน ไอ้เงี้ยล้างกอได้เลย อย่างเงี้ยผม <laughs> เนี่ยผมล้างกอไปเลยครับนี่ฟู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 ไม่มีเหลือเลย ชิดเลย นะครับ ตัดล้างกอ เกลี้ยงตึ๊บเลย อย่างเงี้ยงอกมาพร้อมกันรุ่นรุ่นถัดมาจะงอกมาพร้อมกัน เขียวลาวกับสายน้ำผึ้งเนี่ย เขียวลาวกับสายน้ำผึ้ง อันนี้เขียวลาวนี่สายน้ำผึ้งไปละ เหลือเหลือท้ายแปลง เสือนี้นะขายไม่ค่อยออกนางนวลเดี๋ยวเอาไว้คั้น ไม่ค่อยมีใครสั่งเท่าไหร่สั่งก็ทีนึงก็สิบท่อนห้าท่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นางนวลลำเบิ่มเลยนะครับ ลำเริ่มลำใหญ่น้ำเยอะ ปลูกสลับสลับกันไปครับ ตอนนั้น หน้าฝนตอนนั้น มาโฮล่า โซนนี้ก็จะหมดแล้วครับโซนนี้เหลืออยู่สี่ลำโซนนี้มันจะมีโซนหนึ่ง โซนแปลงแรกฝั่งนู้นเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จเสร็จโซนนี้เดี๋ยวไปตัดโซนนู้นต่อนะสำหรับมาหัวอูล่า อันนี้นางนวล ลำเบอเริ่มเลยนะครับ เท่ากระป๋องกาแฟครับใหญ่มากเลย ปุ๋ยขี้วัว งามเลยครับนางนวล อ้อยนางนวล ตัดง่ายดีนะกอไม่ค่อยรกตัดล้างกอค่อนข้าง ค่อนข้างง่ายแต่จะเป็นอ้อยเขียวลาวอ้อยสุพรรณหนึ่งเนี่ยหมูมันดกละหน่อมันดกมันมันล้างกอค่อนข้างยากตัดล้างกอ ก็ มันเบียดกันตึ๊บอะครับลำนี่เบียดกันตึ๊บขึ้นแบบ ดกมากแต่นางนวลไม่ค่อยดกมากแต่ว่าลำมัน มันได้น้ำได้เนื้อลำมันใหญ่ อ่ะก็ พา ชม เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พา ชมบรรยากาศสวนอ้อยตัดแปลงตัดท่อนพันธุ์ เล็กๆน้อยๆ ครับ โอเคหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ สุพรรณหนึ่ง <laughs> กอนี้ เริ่มเลยครับ ได้แสงไม่ได้ ได้แสงไม่ได้เลยเนี่ยพึบทันทีเลย อ้อยสายน้ำผึ้งอ้อยสุพรรณหนึ่งเนี่ยไวแสงมากเลย ได้แสงทีไรเนี่ยขยายลำมาขยายลำค่อนข้างเร็ว ครับ โคนอาจจะรีบๆเนี่ยแต่พอมากลางลำปลายเนี่ยเริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทะแยงครับทะแยงเจ็ดสิบแปดสิบองศาเจ็ดสิบองศาเนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้คือทรงของสุพรรณหนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือทรงของอ้อยสุพรรณหนึ่ง เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าปลูก นี่นี่คือทรงมันถ้าปลูกเราปลูกชิดกันห้าสิบเซนอย่างเงี้ยโหขัดกันแน่เลยแล้วมัน ลำมันจะไม่ใหญ่แต่ถ้าปลูกสักห่างสักเมตรเมตรห้าสิบเนี่ยโหมันจะแบบ มันจะแบบ ได้น้ำได้เนื้อกว่าการปลูกชิดนะ สำหรับสุพรรณหนึ่ง อ่ะก่อนจบคลิป แพนกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งครับแปลงตัดท่อนพันธุ์นะครับ โอ้โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วย สำหรับการ ตัดล้างกอเพื่อ ให้หน่อรุ่นถัดไปมีความสมบูรณ์นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ